ต้นฉบับคลิปจากอะไรก็ไม่รู้นะ เพราะชื่อช่องเขามันเป็นภาษาจีนแน่นอน โอ้ ชื่อช่องเขามันเป็นภาษาจีนอะ โอเค คลิปนี้มีคำหยาบคายไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชน ผู้ที่อายุต่ำกว่า 13 ปีควรได้รับ คำวิจารณญาณในการรับชมและควรมีผู้ปกครองมาดูนะครับ เปิดอย่างอลังการ ฮาซึเนะมิกุ ให้เสียงพากย์โดยช่อง rexy TV หนังสั้นไก่แก่น ในอวกาศอันไกลโพ้นมีเพชรบางอย่างที่กำลังจะออกมา โอ้ย หลังจากที่กูนั้นสู้กับหมอดูมมาตั้ง8 ปี ในที่สุดกูก็หนีพ้นจากหมอดูมได้สักทีช่างเป็นอะไรที่น่าภูมิใจจริงๆ ตัว ในที่สุดฉันก็ได้กำเนิดขึ้นมาแล้ว ต้องขอบคุณพวกเอ็กที่ทำการดัดแปลงฉันกลายเป็นอัลติเมทไกแกนไงล่ะ <laughs> ประกาศประกาศ เราได้รับคำสั่งให้ทำการปกป้องโลกไว้ และเพราะว่าจะมีไคจูตัวใหม่มา เราต้องมีการป้องกันอย่างแน่นหนา แล้วเราจะทำไงกับภัยพิบัตินั่นล่ะครับ ไม่ต้องห่วงพวกคนของเรามีสุดยอดอาวุธไงล่ะ ถ้าเอาไม่อยู่อ่ะ เอ้ยเอาเราทุกคนเตรียมพร้อมไม่ดีนะ ศัตรูคราวนี้มันไม่ธรรมดา มันบินได้ด้วยแหละ แล้วมันบินได้ยังไง <laughs> ไอ้พวกมนุษย์โง่เง่าทั้งหลาย ข้ามาแล้ว โอเค จากและเป้าหมาย อะไรครับนะ โอเคทำ ทางประเทศไทยเราต้องทำการคุ้มกันประเทศได้ดีนะครับ และพวกผมไม่รู้ทำไมกูรู้สึกว่าเหมือนกูจะตายในไม่ช้าวะ กูยิงก่อนแล้วกันเปิดก่อนได้เปรียบไอ้โง่ โอ้ย ยิงเข้าหลังกูอีกไอ้เหี้ยเล่นหลังกู จิ้วจิ้ว อู้โอ้ย สะกิดอะไรอะไรมันสะกิดกูวะ ฟิวฟิว เงี้ยว เฮ้ย กระจอกจริงๆพวกมึง แม่มันอยู่ไหนวะ กูก็ไม่รู้ เฮ้กูจะเล่นหลังพวกมึงมั่งแล้วกัน มึงเล่นหลังกู กูก็จะเล่นหลังพวกมึง ไอ้เป็นเหี้ย นี่ความ มันผิดพลาดเลยบางอย่างเว้ย เนี่ยแหละความวินาศสันตโลโปเปที่ฉันได้ทำลงไป เนี่ยแหละ เนี่ยแหละ เอาเป็นว่าคุณดูไม่ต้องไปเห็นฉากนั่นแล้วกันนะไอ้นั่นนะมันเป็นแค่การผิดพลาดเองอะ ในที่สุดข้าก็ทำลายทุกอย่างเลยทำลายความวินาศสันตโล นั่นแสงอะไรว้าวก็ซิล่าปีโอ้ยโอ้ยเหี้ยวโอ้ยโอ้ยอะไรวะเล็กๆ มึงนะมึงกูต้องมาบำบัดมึงอีกโอ้ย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 แสบ เฮ้ย มึงทำไมวะไม่ให้กูหยุดพักบ้างหรือไงฮะนี่มันเป็นหน้าร้อนกูด้วย โอ้ยอยากจะงัดร้อยก็ซิล่า ใช่ดิมีอะไร เฮ้ยถ้าทักทายกันยิก ก็ช่วยกันไม่ได้นะ <laughs> หัวเราะโคตรเหี้ยแย่เลยมึงไปหาน้ำอะไรกินก็ได้ไหมล่ะ ก็ซิล่าปะทะไก่แก่น นั่นศึกเทพเจ้าไงเลย ให้เสียงภาคไทยโดยช่อง rexy_TV นะครับ เฮ้ยเปิดก่อนได้เปรียบไอ้ก็ซิล่า แน่เลยมึงก็เข้ามาดิกูไม่กลัวมึง กระจุกบักเฮ้ยเฮ้ยวัจะดู เฮ้ย อะจู กระจอกนะมึง มาขวาเอาจริงมาซ้ายเอาจริงมาตีเอาจริงโอ้ยเฮีย เฮ้ยได้มึงใช้สองวิธีนี้ใช่ไหมไก่กันบีมโอ้ยโอ้ยโอ้ยแสบแสบซะเหลือเกิน ก็ซิล่าปีมตู โอ้โจู เงี้ยว มึงบินได้เหรอวะ ทำอย่างเหมือนไม่เคยเห็นกูอะตั้งแต่หนัง Final War แล้วมึงบินหนีกู เงี้ยว โอ้โหมันเก่งจังวะ ไอ้จุ๊บ ดีกันที่มึงไม่ได้รับมีดมาก่อนกูรับมาตั้งแต่เกิดแล้วอ้าว โอ้โหกูลืมไปว่ามันมีเลื่อยหน้าท้องวันนี้แหละพักแม่ง มัดขวาเอาจริงจูจู โอ้ย เฮ้ยไอ้โอ้ย ยิงฟาหาง อุ้ยเฮ้ยตู้มือโอ้โห ใช่มันอยู่ตรงหน้าท้องกูเลย เสร็จกู อ้าโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันแสบซะเหลือเกิน โอเคกูรู้แล้ว ไก่กันเบมโอ้ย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 อะไรวะโอ้ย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 วิ่งโอ้โห กลายเป็นตัวเอ็กเลยโอ้ยตั้งนี่เนี่ยเตะสองตีนคู่โอ้ย โอ้ย โอ้ย นี่รับมีดโชว์เป็นเทโชคอัพไปก่อน เอาแล้วก็ซิล่าแกไม่สามารถบำบัดข้าได้อีกแล้ว วัดจะฟิว กระจอกนะ ถ้าเวียงเอาจริงว่ะ อ้าว เฮ้ย มึงยังจะมีอะไรไหม ไอ้ล่ะคราวนี้แหละกูจะเปิดท่ากอซิล่า อย่าบอกนะว่ากอซิล่าบีม ใช่มึงก็รู้จักดิ กอซิล่าบีมโอ้โห ท่ามันแรงจริง อุ้ยมันแรงจริงนะท่ามัน ว้าวโดยพลังแค่นั้นอาจจะทำให้แกไม่เหลือซากเลยนะไก่แกน โอ้โห อุ้ยใบมีดกูอุตส่าห์ไปรับป้า อุตส่าห์ไปรับมาตั้ง8 ปีของป้าใจมาโอ้โหอะไรวะเนี่ย นี่ป้าหลอกขายมีดให้กูแล้วไก่กันบีมไก่กันบีมโอ้ยโอ้ยมันร้อน ไง มาปิ้ว โอ้ยเฮ้ยนี่มันโซ่ตะขอ ปิ้ว ว้า วัชบูม โอ้ อือหือ อ้า จะ อ้า โอ้ยไอ้เหี้ยเจอกู อี ไก่กอสลาบีบโอ้ยโอ้ โห แขนกู อะไรวะเนี่ย ไก่กัน บีม ว้าว โอ้ หรือว่า โอ้แขนกู ไม่นะแขนกู ปลดยากนิดหนึ่ง โอ้ย เอ้ย ไอ้ดูดิว่ามึงจะมีอะไรฮ่าแกมาเบิร์พลังของข้าตามไป ไอ้โจกอด จงดูนี่ซะ หรือว่าเฮ้ย ระบบการสร้างอาวุธชิ้นใหม่เสร็จสมบูรณ์ แกดูถูกพลังข้าต่ำเกินไปก็ซิล่าจงดูอาวุธชิ้นใหม่ของฉัน นี่มันเชสซอเฮน และอาวุธชิ้นใหม่ของใครกันหนึ่งโอ้ยโอ้ยนี่มึงไม่โง่ใช่กันเลย รอบที่แล้วหนังไฟนอลวอร์มึงก็แพ้และทางกับอาวุธพวกเนี้ยมึงเจอกูแน่แย่ แกดูพลังข้าต่ำเกินไปจงดูนี่ซะ ใจกันเบม ยิงก็มั่วนี่มึงจงใจยิงมั่วใช่ไหม โอ้ โอ้ยโอ้ยปากหัวน้ำมูกูเลยเฮ้ยจับผม จงดูพลังพิเศษของข้าซะ นี่ไงล่ะเอาเล่นความเร็วซะเลยชูชิโอ้ โอ้ยโอ้ย เฮ้ยจุ๊บจุ๊บ ใส่มาหน่อยเฮียจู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  อ้าว มันเก่งจริงๆศัตรูคนนี้มันเก่งของแท้ กอซิล่าบีม ทำอะไรข้าไม่ได้อีกแล้ว เฮ้ย กระจอกจริงๆ จะไม่ไหวแล้ว เอาล่ะก็ซิล่า นายไม่เห็นเหรือไงว่านายสู้ฉันไม่ได้อีกแล้ว นี่ไง ตรงนี้เองจะเอาไว้แก้ทางมัน เฮ้ย เฮ้ย แน่จริงเนี่ยใช่ฉันอาจจะดูนายผิดเกินไป แต่เป็นไปได้นะ อะไรแกกำลังคาดคะเนอะไรของแก แกก็ลองเข้ามาหาข้าสิ โหโหแทนที่แกจะกลัวฉันแกกลับท้าฉันอย่างนั้นเหรอมึงท้ากูเองนะ เอาที่เมใจเย็นจังหวะนี้แหละ มันกำลังมานั่นแหละเตะต้นเข้ามาอีก โอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยกูโดนเหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ย โอ้โห โอ้โหรู้แหละมึงแก้ทางกูได้ใช้วิธีนี้เนี่ย หรือว่า มันขวาวใจตัว อ้าว เป็นไงล่ะไก่แก้นแกนี่ต้องแพ้ฉัน เย้ โอ้ เฮีย ก็อดซิลล่าบีบ โอ้ มันร้อนมันร้อน เมื่อกี้มันไม่เห็นจะร้องอย่างนี้เลย มันร้อน โอ้ยโอ้ยมันร้อน เฮ้ย ได้ เล่นทำให้เจ็บแสบนะแกก่อน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มันกำลังทำอะไร หรือว่า ถ้าไม่ตายก็สุดยอดเอาติเมตใจแกนเฮ้ยได้เจอนี่ซะ อ๋อ Godzilla Beam Ultimate Giant Beam ตู ขาไม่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 ขา อ้าอย่าทำไม ไม่ เป็นไปบ่ได้ กลายเป็นขี้เถ้าเลยกู ในที่สุดสงครามนี้ก็จบแล้วสินะ โอ้ย โอ้ยไม่ได้เอายาพ่นคอมาได้แท้ บีดีเราเจอก็อดซิลล่าที่ยืนอยู่ตรงนี้ขอให้พวกเรานั้นรีบกำจัดมันตอนนี้เลยเพราะมันกำลังบาดเจ็บหนักอยู่ โอ้โหนี่อุตส่าห์พวกนี่กูช่วยพวกมึงไว้นะมึงยังจะมาตีกูอีกนะมึง ก็อดซิลล่า บีม <coughs> ภาคตั้งเจ็บ ภาคเจ็บคอเลยกูโอ้ย จบ